สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนครูรุ้ง วิชาภาษาไทย ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนไปเรื่องมาตราตัวสะกดที่สะกดตรงตามมาตรา และวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันต่อเรื่องมาตราตัวสะกดที่สะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั้น จะมีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน แต่การออกเสียง จะสะกดเหมือนเป็นตัวเดียวกันค่ะ ตัวอย่างนะคะคำว่า มีดบาท กับคำว่าเหรียญบาท นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าบาทตัวแรก สะกดด้วยตัวดอเด็ก ออกเสียงเป็นมาตราแม่กด ส่วนคำว่าเหรียญบาท ออกเสียงเป็นมาตราแม่กดเหมือนกัน แต่คำว่าบาทจะเขียนด้วยตัวทอทหารค่ะ หรือคำว่าการบ้านกับการเวลา การบ้านคำว่าการ เขียนด้วยตัวรอเรือ แต่อ่านออกเสียงเป็นแม่กลที่สะกดด้วยตัวนอหนู เช่นเดียวกับคำว่าการเวลา คำว่าการเขียนด้วยตัวลอลิง แต่ออกเสียงเป็นกอานอการ ดังนั้นการทั้งสองคำนี้ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนตัวสะกดต่างกันค่ะ นี่คือตัวอย่างของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั้นมีแม่อะไรกันบ้าง ไปลุยกันเลย มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ประกอบไปด้วยแม่กก แม่กด แม่กบ และแม่กนค่ะ มาตราแม่กก มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงกอไก่สะกดค่ะ ตัวอย่างมาตราแม่กกนะคะ หมวก เมฆ คำว่าเมฆเราจะเขียนด้วยตัวคอระฆังแต่ออกเสียงเป็นกอไก่ค่ะ วัคซีนคำว่าวัคเขียนตัวสะกดด้วยตัวคอควายแต่ออกเสียงเป็นแม่กกค่ะ สุนัข เขียนด้วยตัวขอไข่ค่ะ ต่อมามาตราแม่กด มีจอจานชอช้างสอโซ่ดอชฎาตอปะตัก ถอฐานทอมนโทดอเด็ก ตอเต่าถอถุง ทอทหารทอธงสอศาลาสอเสือสอฤษีเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงดอสะกดค่ะ ตัวอย่างมาตราแม่กดค่ะ เช่นคำว่าสมุด โทรทัศน์ จะสะกดด้วยตัวสอศาลาค่ะ กระดาษสะกดด้วยตัวสอฤษีค่ะ และตำรวจสะกดด้วยตัวจอจานค่ะ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะสำหรับแม่กด เพราะมีตัวสะกดหลายตัวในมาตราแม่กดค่ะ ดวงอาทิตย์ รถ ปราสาท อูฐ มาตราแม่กบ มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงบอสะกดค่ะ ตัวอย่างแม่กบนะคะ คำว่าจอบ ยีราฟ ธูป โทรศัพท์ มาตราแม่กน มี ยอหญิง นอเนน นอหนู รอเรือ ลอลิง รอจุฬา เป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงนอสะกดค่ะ ตัวอย่างแม่กน ต้นไม้ ลูกบอล ของขวัญ กุญแจ ทำบุญ น้ำตาล คุณครู จราจร จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรื่องมาตราตัวสะกดที่สะกดไม่ตรงตามมาตรา นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนเพิ่มเติม คลิปที่ 1 และคลิปที่ 2 ได้ค่ะ เราพบกันใหม่ในห้องเรียนครูรุ้ง วิชาภาษาไทย วันนี้ครูรุ้งต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ